แต่คนใหม่ๆเวลาปฏิบัติเนาะ ก็จะมี ปัญหาชีวิตเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามา ต้องอาศัยคุณธรรมอันอื่นช่วยนะ ไม่ใช่หมายความว่า กระทบปุ๊บเราดับปุ๊บกระทบปุ๊บนั่นผู้มี สติเยอะแล้ว แต่คนใหม่ๆเนี่ยเอามาหมดเลยนะ ต้องเก็บมาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นขันติ เมตตา อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรก็ว่าไปนะ ต้องสู้มันปานนั้นนะ อย่างพระพุทธเจ้าสู้กับมารเนี่ยเนี่ยท่านก็บอก พระพุทธเจ้านี่คือเรานี่นะ ไม่ใช่พระพุทธเจ้าจริงๆนะ แต่จิตเราเนี่ยมันมีพุทธะ มีสภาวะพุทธะรู้ตื่นเบิกบานอยู่ในตัว คือจิตของทุกคนเนี่ยถ้าจะบรรลุธรรม มันต้องเป็นพุทธะนะ ถ้าไม่เป็นพุทธะมันดับทุกข์ไม่ได้ แต่นั้นพระพุทธเจ้าหรือจิตของพุทธะเนี่ย มันจะดีขนาดไหน มันจะอ่อนน้อมขนาดไหน มันจะฝืนขนาดไหน มันจะอดทนขนาดไหน มันจะมีเมตตาขนาดไหน มันต้องพยายามขนาดไหน เราคิดดูเถอะ